นะครับตรงนี้เราเมื่อเรามีการเข้ามาแล้วเนาะนะครับ เราก็มาเข้าไปใช้งานในส่วนของ Ubuntu นะครับผมซึ่งการเข้าไปใช้ตรงนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าเราเคยพิมพ์คำสั่งอะไรไปบ้างใช่ไหมฮะให้เรากดที่คีย์บอร์ดนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ ปุ่ม Ctrl แล้วก็กดตัว R ที่คีย์บอร์ดนะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดตัวอักษร R เมื่อเรากดแล้วนะครับ เราก็สามารถพิมพ์สามารถ search ได้เลยนะครับคำสั่งที่เราเคยพิมพ์ เราก็มาใส่มาลองมาพิมพ์ตรงนี้ดูเนาะนะครับ ก็มากรอกมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเลยพิมพ์เลย ผมก็พิมพ์เป็น Ubuntu แล้วกันนะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมพิมพ์ U B นะครับ เท่านี้นะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ เขาก็จะแสดงตัวหนังสือตัวสีฟ้านี้นะครับ ก็เป็นการบอกว่าเราเคยพิมพ์มาเนาะทั้งหมดเลยเนี่ยตรงนี้เลยตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะแต่ว่าเผอิญในส่วนของสีฟ้านี่คือจะเป็นคำที่เราได้มีการ search แค่ U B U นะครับผมประมาณนี้ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการที่จะ next อารมณ์เหมือนว่าเราต้องการค้นไปเพิ่มเติมเนาะให้เรากดตัว Control ค้างไว้แล้วกด R นะครับกด Control ค้างไว้แล้วก็กดตัวอักษร R ไปเรื่อยๆครับผม เขาก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะ run ไปในส่วนของคำสั่งที่เราเคยพิมพ์นะครับเราใช้ตัวนี้ในการพิมพ์ในการ search ก็จะขึ้นมาเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดเราต้องการจะเรียกใช้ให้เรากดลูกศรขึ้นลงได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับเอาใหม่ครับ Ctrl R ผมจะไปตรวจสอบคำสั่งที่ผมเคยใช้เนาะตัวขีด D เป็น option แล้วกันประมาณนี้อันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเกิดขึ้นมาแล้วผมก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด R เพื่อเป็นการ next อารมณ์เหมือนเสมือนการ next นะครับจะเห็นว่าตัวสีฟ้าก็ขึ้นมาเนาะนะครับ เพราะว่าผมพิมพ์ตัวนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ next เนาะนะครับ ผมก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด R ไปเรื่อยๆครับผมปึ๊บประมาณนี้แค่นี้ก็พอสมมติว่าผมต้องการเลือกแค่ตัวนี้ใช่ไหมผมจะเข้าไปนะครับ ผมก็กดคีย์บอร์ดลูกศรขึ้นลงปึ๊บผมก็กดขึ้นและกดลงมานี่ประมาณนี้ครับผมก็เป็นการเรียกใช้เนาะเหมือนว่าเป็นการหลอกล่อเขานะครับ หรือว่าใครมีเทคนิคอื่นนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับผม